ในช่วงของการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 46 และการประชุมที่เกี่ยวข้องณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เข้าหารืออย่างไม่เป็นทางการแบบขยายในระดับรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ถึงบทบาทสำคัญของอาเซียนในการขับเคลื่อนฉันทามติ 5 ข้อ โดยเฉพาะการสนับสนุนการฟื้นฟูในเมียนมาหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหว การประชุมคณะกรรมาธิการสำหรับเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คณะมนตรีประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน และคณะมนตรีประสานงานอาเซียน ความร่วมมือด้านความมั่นคง และวิสัยทัศน์อาเซียน 2045 การหารือระหว่างอาเซียนและกลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับ และยังได้ร่วมประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ซึ่งสนับสนุนข้อเสนอจัดตั้งกลไกประสานความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในเมียนมาเป็นจุดประสานงานหลักค่ะ เพื่อระดมการสนับสนุนการฟื้นฟูประเทศเมียนมาอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนกับคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับนะคะ ก็มีการส่งเสริมการค้าการลงทุน การผลักดันด้านความตกลงการค้าเสรี ระหว่าง2กลุ่มประเทศ เพื่อเพิ่มปริมาณการค้า ความร่วมมือด้านความมั่นคงทางอาหารและพลังงาน โดยเฉพาะด้านพลังงานทางเลือกค่ะ